เรามาเที่ยวไหน
เรามาเที่ยวคาเฟ่เครื่องบิน
คาเฟ่เครื่องบินหนองฆ้อ
น้องเขา
ดูบรรยากาศรอบๆใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศรอบๆ
มีต้นตะเคียนด้วยนะคะไม่ได้
อ่าก็ เข้าเครื่องบินแล้วนะ เข้าเครื่องบินแล้ว
ไม่ไม่ไปลูกไม่ไป
เข้าเครื่องบิน เดินไปเลย ก็รีวิวหน่อยเครื่องบินก็ ไม่มีเก้าอี้ ไม่มีเก้าอี้แล้วเป็นเครื่องบินเก่า
เก่าๆอันนี้ก็จะเป็นห้องนักบิน มีห้องน้ำด้วยน้องกลัวไปก่อนละ
ตรงไหนห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ข้างๆพ่อ
ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นลาน ลานจอด ลานวิ่งลงเครื่องบินนะครับ ตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดให้รถแต่งรถเครื่องเสียงเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็มีแต่ มีตะเคียนให้เขาหวยนะครับ จะเป็นไอ้อ้วนนะครับ